ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องเดินตามคนดีชีวีมีสุขโดยพระมหาพิชาติกัญญวสีวัดทัศนารุณสุนทริการามกรุงเทพมหานคร
เดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า มือที่เลี้ยงเรามาจงอย่าเผา อย่าทำลายเพื่อนพ้องพี่น้องเรา คนโง่เขลาไร้สติอย่าริตาม ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชน และพี่น้องชาวไทย ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ที่กำลังรับฟังคลื่นวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์อยู่ณขณะนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ซึ่งวันนี้นั้น ถือเป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยหน้าหนึ่งก็ว่าได้ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวัน คล้ายวันเกิดของ อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ซึ่งมีระยะเวลา ในการดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย อดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้ก็คือจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่บอกว่าท่านมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง ยาวนานที่สุดนั้นก็คือมีระยะเวลา ในการ ดำรงตำแหน่ง ถึง 14 ปี 11 เดือน กับอีก 18 วันใน 8 สมัย การบริหารประเทศ ที่ วันนี้นั้น เป็นวันสำคัญ หน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก็เพราะไม่ใช่ว่า วันนี้นั้น เป็นวันอาทิตย์ หรือเพราะว่าเป็นวันเกิดของท่านอดีตนายกรัฐมนตรี แต่ไม่ว่าจะเป็นวันอะไรก็ตามนะไม่ได้สำคัญเพราะมันเป็นวันอะไร นะคือเป็นวันศุกร์วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ นะมันไม่ได้สำคัญเพราะมันเป็นวันเกิดของใครนะ แต่อยากจะบอกว่าที่มันสำคัญ ก็เพราะ การกระทำ หรือขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้ที่เกิดในวันนั้นต่างหาก ซึ่งก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงคราม พระพุทธศาสนาสอนว่าอัตโถอัตถสะนักขตัง กิงกริสันติตารกา แปลความได้ว่าประโยชน์หรือคุณค่านั้น เป็นฤกษ์ยามในตัวของมันเอง ดวงดาวทั้งหลายจะทำอะไรได้ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามนั้น อย่างที่ทราบว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด ถึง14 ปี 11 เดือนกับอีก 18 วัน ซึ่งแน่นอนว่าตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น ท่านได้สร้างคุณูปการ สร้างคุณูปการ แก่ประเทศชาติและสังคมอย่างมากมายแน่นอน ยกตัวอย่าง คุณูปการที่อดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามได้ทำไว้ให้แก่ประเทศชาติและแก่สังคมซึ่งหลายๆอย่างก็ยังมีผลจนถึงปัจจุบัน เช่นดำเนินนโยบายสร้างชาติด้วยรัฐนิยม ปลูกจิตสำนึกคนไทยให้รักชาติ นโยบายเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามประเทศเป็นประเทศไทยอย่างปัจจุบัน นโยบายเปลี่ยนเพลงชาติไทย ให้เป็นอย่างที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน การมีนโยบายเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ จากเดิมวันที่1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ก็ ปรับเปลี่ยนมาเป็นวันที่1 มกราคมให้เป็นสากล เปลี่ยนแปลงการแต่งกาย เช่นข้าราชการก็ให้เลิกนุ่งผ้าม่วงเลิกสวมเสื้อราชปะแตน ส่วนผู้หญิงก็ให้เลิกนุ่ง โจงกระเบน ให้เปลี่ยนมานุ่งผ้าถุงแทนแล้วก็ให้ผู้หญิงในยุคสมัยนั้นได้สวมหมวก นะ นอกจากนั้นก็ยังได้มีนโยบายให้ ประชาชนได้สวมรองเท้า นะแล้วก็ยังให้ยกเลิกการกินหมากด้วยอันซึ่งถือว่าเป็น เพื่อสุขภาพ นะของคนไทยในยุคนั้นสมัยนั้น นอกจากนี้ยังได้กำหนดให้มีวันครูแห่งชาตินะกำหนดให้มีสถานีวิทยุโทรภาพหรือว่าโทรทัศน์ในปัจจุบันนะซึ่งเป็นสถานีแห่งแรกของไทยนะซึ่งก็คือ พัฒนามาเป็นโมเดิร์นไนน์ทีวีในปัจจุบัน นะส่งเสริมการเล่นดนตรีสากลนะส่งเสริมอุตสาหกรรมการค้าในประเทศ นะจนทั้งมีสโลแกนว่าไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ นะให้มีตลาดนัดสุดสัปดาห์ทั่วประเทศ นะมีตลาดนัดกรุงเทพมหานคร จนกลายมาเป็นตลาดนัดจตุจักรในปัจจุบัน แล้วก็ให้มีสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแคนะซึ่งก็ถือว่าเป็นแห่งแรกนะที่จัดให้มีสถานสงเคราะห์ เป็นสวัสดิการของรัฐเพื่อผู้ยากไร้หรือว่าผู้อนาถาสำหรับผู้สูงอายุ นะหรือแม้กระทั่งจัดให้มีกรมกองหย่อนอารมณ์เป็นต้นเหล่านี้ถือว่าเป็นคุณูปการของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่ ได้ทำได้ให้ไว้กับ ประเทศไทย ที่ยกคุณูปการของท่านมากล่าวนี้ก็เพื่อต้องการให้อนุชนคนไทย รุ่นหลังๆได้นึกถึงความเมตตาที่ท่านเคยมี คุณความดีที่ท่านเคยทำ คุณธรรมที่ท่านเคยบำเพ็ญ ความร่มเย็นที่ท่านเคยหยิบยื่นให้แก่คนไทย เกียรติคุณเกียรติยศทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านได้สั่งสมบำเพ็ญมาตลอด อายุของท่าน สมควรค่าแก่การที่จะยกให้ท่านเป็นคนดีเป็นปูชนียบุคคล คือบุคคลที่ควรเคารพกราบไหว้บูชาอีกท่านหนึ่งของประเทศไทย เพราะท่านมีคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นปูชนียบุคคลอย่างครบถ้วน โดยในทางพระพุทธศาสนานั้น ได้ จะจัดบุคคลท่านใดเป็นปูชนียบุคคลนั้นให้พิจารณาได้จาก 3-4 อย่างต่อไปนี้ คนที่จะเป็นปูชนียบุคคลได้นั้น 1 พิจารณาจากเชื้อชาติ นะหรือพิจารณาจากฐานะนะถ้าพิจารณาจากเชื้อชาติก็เรียกว่ามีชาติวุฒิ นะถ้าพิจารณาจากฐานะก็เรียกว่ามีฐานวุฒิ นะเชื้อชาติเกิดในชนชาติใดเกิดในฐานะเป็นพระมหากษัตริย์ นะหรือว่าในสังคมมีฐานะเป็นชนชั้นปกครองมีฐานะเป็น บุคคลเป็นสมณพราหมณ์เป็นนักบวชนะเป็นพระสงฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นฐานะวุฒินะโดยสังคมยกย่องให้อยู่ในฐานะนั้นๆผู้ที่เป็นผู้ที่ดำรงอยู่ในฐานะเป็นพระมหากษัตริย์ก็ดีผู้อยู่ดำรงในฐานะเป็นนักบวช ก็ดีในถือว่าเป็นปูชนียบุคคลได้ นอกจากนั้นก็พิจารณาได้จากวัยหรืออายุ นะเรียกว่ามีวัยวุฒิ ผู้มีอายุมากมีวัยสูงสูงวัยก็จะเรียกว่าผู้มีวัยวุฒิก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลได้ ประการที่เหตุผลที่พิจารณาอีกข้อที่3ก็คือพิจารณาจากคุณงามความดีเรียกว่ามีคุณวุฒิ นะคือมีคุณงามความดีนะเขาก็จะเรียกปูชนียบุคคลประเภทนี้ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้มีคุณวุฒิ อดีตนายกรัฐมนตรีท่านจึงถือว่ามีคุณสมบัติครบทั้ง3ประการคือท่านมีทั้งฐานวุฒินะคือเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศดำรงฐานะ หรือตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี มีวัยวุฒิคือท่านมีชีวิตอยู่ จบจนกระทั่งอายุ66ปีจึงสิ้นชีวิต และท่านมีคุณวุฒิคือคุณงามความดีที่ได้ทำไว้แก่ประเทศชาติดังที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น วันนี้ เราท่านทั้งหลายได้มารู้คุณูปการต่างๆ ที่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้เคยทำเคยให้กับประเทศชาติและแก่คนไทยอย่างนี้แล้ว เราท่านทั้งหลายก็ได้ชื่อว่าเดินตามอย่างคนดี และเป็นคนดีเหมือนกัน เพราะในพระพุทธศาสนามีคำสอนไว้ว่า คนดีนั้นมีคุณลักษณะอยู่สองประการด้วยกันคือหนึ่ง คนดีต้องเป็นผู้รู้คุณความดีของผู้อื่นที่ทำให้แก่ตน และสองคนดีนั้นเมื่อรู้คุณความดีของท่านแล้วต้องหาโอกาสตอบแทนคุณความดีของท่านเหล่านั้นเสีย นะจะมากจะน้อยยังไงก็ขอให้ตอบแทนได้ตามโอกาสตามสมควร ความกตัญญูกตเวที จึงเป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดีทั่วไป รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา รากฐานของคนดีคือความกตัญญูกตเวที ดังมีคำพระรับรองเอาไว้ว่า ภูมิเวสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดี ความกตัญญูกตเวทีจะเป็นฐานรองรับความดีงามอื่นๆที่จะเกิดมีตามมาในภายหลังได้ เหมือนสิ่งก่อสร้างที่มีรากฐานมั่นคงก็สามารถที่จะรองรับบ้านหรือสิ่งก่อสร้างเป็นตึกใหญ่ๆได้ การกตัญญูรู้คุณท่านนี้สำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนใจมั่นกตัญญู คราวนี้เราก็มารู้ สิ่งที่เราควรสำนึกรู้ และตอบแทนบุญคุณว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่เราควรสำนึกรู้และตอบแทนบุญคุณนั้นเมื่อรวบรวมแล้วก็มีอยู่4ประการหลักๆด้วยกัน ได้แก่ ถิ่นที่เคยอยู่ อู่ที่เคยนอน หมอนที่เคยหนุน ผู้มีพระคุณที่เคยพึ่งพาอาศัย นี่คือ4สิ่ง4ประการ ที่เราควรสำนึกรู้และตอบแทนบุญคุณ ถิ่นที่เคยอยู่ คือแผ่นดินปิตุชาติมาตุภูมิบ้านเกิดเมืองนอนประเทศไทยเรา ที่ทำให้เราได้มีผืนแผ่นดินได้เหยียบยืนอยู่บนโลกแห่งนี้ ถือว่าเป็นถิ่นที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอน บ้านที่เราเคยอยู่โรงเรียนที่เราเคยเรียนสถานที่ต่างๆที่เราเคยพักพาอาศัย ได้หลบแดดหลบฝนนะหมอนที่เคยหนุน ก็หมายถึงข้าวของเครื่องใช้ที่เคยใช้ประโยชน์เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ถือว่ามีอุปการะคุณแก่เราเราต้องรู้จักบำรุงรักษาดูแล สิ่งที่สี่ก็คือผู้มีพระคุณ ที่เคยพึ่งพาอาศัย บุคคลที่เคยสร้างสรรค์บุคคลที่เคยสั่งสอนบุคคลที่เคยส่งเสริมบุคคลที่เคยส่งเสีย จนกระทั่งพวกเราได้ส่งแสงคือ ประสบผลสำเร็จหรือว่าจนเรา success ประสบผลสำเร็จ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งมีบุญคุณที่เราควรสำนึกรู้และตอบแทนบุญคุณ ผู้ใดเคยเอื้อเฟื้อและเกื้อหนุน จงแทนคุณจนกว่าจะอาสัน แม้นไม่มีสิ่งใดจะให้ปัน ก็จงหมั่นสรรเสริญเจริญคุณ นอกจาก รู้และตอบแทนคุณความดีของท่านแล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะ ถ้าหากว่า เราต้องการ จะให้ได้ชื่อว่าเป็นคนดีและต้องการให้วันเกิดของตัวเราเอง มีความสำคัญสำหรับคนอื่น หรือถ้าเราต้องการให้คนอื่นมาให้ความสำคัญกับวันเกิดของเรา เราควรที่จะเดินตามทางของคนดีที่ท่านได้เดินนำไปก่อนแล้ว นั่นก็คือให้เราเอาเยี่ยงเอาอย่างคนดี ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา มีหลักธรรมสำหรับผู้ที่ต้องการจะประพฤติตนเป็นคนดี เรียกชื่อว่าสาธุนรธรรม ซึ่งมีอยู่4ประการด้วยกันคือ 1. จงเดินตามทางที่ท่านเดินนำไปแล้ว 2. จงอย่าเผาฝ่ามืออันชุ่ม 3. อย่าประทุษร้ายหมู่มิตรไม่ว่าในการไหนๆและ 4. อย่าตกอยู่ในอำนาจของหญิงอสติ ทั้ง4ข้อ4ประการนี้รวมเรียกว่าสาธุนรธรรมคือหลักธรรมสำหรับคนดี ซึ่งจะได้อธิบายขยายความให้ท่านทั้งหลายได้ รับรู้รับทราบว่า มีเป็นประการใดบ้าง ประการที่1นะสาธุนรธรรมข้อที่1ที่บอกว่าจงเดินตามทางที่ท่านเดินนำไปแล้วนั้น มีความหมายว่า ผู้ใด มีน้ำใจเชื้อเชิญคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือไม่เคยอยู่ร่วมกันแม้สักวันหรือสองวัน ไม่เคยพบเห็นกันมาก่อน นะเราเชื้อเชิญ ให้นั่งให้พักผ่อนบนที่นั่งที่พักผ่อนที่ได้จัดไว้ ดูแลเลี้ยงดูด้วยข้าว ด้วยน้ำนะให้บริโภคอย่างดี ผู้ที่ถูกเชื้อเชิญนั้น ควรทำประโยชน์ตอบแทนบุคคลที่ได้มีน้ำใจเชื้อเชิญตนก่อน การที่เขาทำเช่นนั้น ได้ชื่อว่าเป็นผู้เดินไปตามทางที่ท่านได้เดินแล้ว อธิบายว่า บุคคลผู้เชื้อเชิญ นะบุคคลผู้เชื้อเชิญคนอื่นก่อนนะชื่อว่าเป็นผู้เดินนำหน้า ส่วนผู้ถูกเชื้อเชิญ หรือผู้ทำตอบแทน ชื่อว่าผู้เดินตามหลัง อันหนึ่ง บุพการีชนทั้งหลายเช่นบิดามารดาครูอาจารย์ ผู้มีอุปการะคุณแก่บุตรหลานและศิษยานุศิษย์ บุตรธิดาและศิษยานุศิษย์เหล่านั้นเมื่อรู้อุปการะคุณของบุพการีชนเหล่านั้นแล้ว ย่อมตอบแทนอุปการะคุณท่านด้วยความสำนึกในบุญคุณ ชื่อว่า ผู้เดินตามทางที่ท่านเดินมาแล้ว นี่คือคำอธิบายของสาธุนรธรรมข้อที่หนึ่ง อย่างเช่นอดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามนั้นท่านได้ถือว่าเป็นผู้เดินนำหน้า นะเป็นผู้เดินนำหน้า นโยบายต่างๆที่ท่านได้บริหารประเทศชาติในยุคที่ท่านเป็นผู้นำประเทศ นั่นคือวิธีการเดินนำหน้าของท่านเช่นท่านใดดำเนินนโยบายสร้างชาติ ด้วยประกาศเป็นรัฐนิยมปลุกสำนึกให้คนไทย รักชาติ การเปลี่ยนชื่อประเทศ นะการ ปรับเปลี่ยนเพลงชาติไทยใหม่การปรับเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ให้เป็นสากลการปรับเปลี่ยนการแต่งกายของประชาชนในประเทศชาติในยุคนั้นสมัยนั้นให้ ทันสมัยกับนานาอารยประเทศ นะการห่วงใยสุขภาพ หรือว่าความเป็นอยู่ของ ประชาชนในยุคสมัยนั้นให้สวมรองเท้า ให้รู้จักสวมรองเท้าให้รู้จักเลิกกินหมาก อย่างนี้เป็นต้น หรือแม้แต่การกำหนดให้มีวันครูแห่งชาติ นะการได้ก่อตั้งสถานีวิทยุโทรภาพหรือสถานีโทรทัศน์สถานีแรกของประเทศไทย นะการส่งเสริมการอุตสาหกรรมภายในประเทศ นะการจัดให้มีตลาดนัด สุดสัปดาห์ทั่วประเทศ การจัดให้มีสถานสงเคราะห์ คนชราบ้านบางแคอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ท่านได้นำทางทำไปก่อน อันนี้ถือว่าเป็นท่านได้ปฏิบัติตามหลักสาธุนธรรมข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองจงอย่าเผาฝ่ามืออันชุ่ม แผ่นดินที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอนหมอนที่เคยหนุนผู้มีพระคุณที่เคยได้พึ่งพาอาศัย อย่าได้ลืมบุญคุณและอย่าได้คิดเนรคุณ เป็นคนอกตัญญูนั้น ไม่ดีนะคนที่เป็นคนอกตัญญูนั้นเป็นคนไม่ดี ท่านสุนทรภู่บรมครูจอมกวีได้กล่าวเตือนใจเอาไว้ว่า คนทรรักอกตัญญูตาเขา เทพเจ้าก็จะแช่งทุกแห่งหน ให้ทุกร้อนงอนหงอคอรพล พระเวทมนต์เสื่อมคลายทำลายยศ อันนี้คือ ถ้าเป็นอนอกตัญญู นะเทวดาก็ไม่รัก ทุกข์ก็จะเกิดขึ้นเวทมนต์ที่เคยมีก็จะเสื่อม นะลาภยศที่เคยได้ก็จะเสื่อมลาภเสื่อมยศบุคคลได้อยู่ในเรือนของผู้ใด แม้เพียงคืนเดียว นะบุคคลผู้อยู่ในเรือนของผู้ใดแม้เพียงคืนเดียว และเจ้าของบ้านได้ต้อนรับด้วยข้าวและน้ำทำอาหารมาเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เจ้าบ้านนั้นชื่อว่ามีฝ่ามือชุ่มด้วยการต้อนรับปฏิสันถาน บุคคลนั้น ที่เข้าไปอาศัยไม่ควร แม้แต่จะคิดประทุษร้ายต่อเจ้าของบ้านผู้นั้นเลย การที่บุคคลคิดร้ายต่อผู้มีใจเอื้อเฟื้อเช่นนั้นชื่อว่าเขาได้เผาฝ่ามืออันชุ่ม นี้เป็นสาธุนรธรรมนะเป็นความหมายของสาธุนรธรรมข้อที่สอง สาธุนรธรรมข้อที่สาม ข้อที่ว่าอย่าประทุษร้ายในหมู่มิตรไม่ว่าในการไหนๆต้นไม้ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงแก่โลกหล้า ดอกไม้น้อยยังให้ความชื่นบานตา แม้ต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน ต้นไม้ก็ดี นกตัวนิดตัวน้อยก็ดีดอกไม้ดอกน้อยๆก็ดี ต้นหญ้าต้นน้อยๆก็ดี นะ เขายังทำตัวให้มีประโยชน์ แก่โลก ที่เขาได้เกิด มาในโลกผืนใบนี้ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ต้นไม้ กว่านก กว่าดอกไม้น้อยกว่าต้นหญ้า บุคคลได้อาศัยนั่งหรือนอนใต้ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่ควรหักรานไม่ควรหักก้านรานกิ่ง หรือหน่อของต้นไม้นั้น เพราะสำนึกรู้ถึงคุณประโยชน์ ของต้นไม้นั้นที่ตนได้รับ ส่วนบุคคลผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตร เป็นคนชั่วช้านั้น เพราะ ต้นไม้ที่ตนอาศัยร่มเงา เป็นสิ่งมีอุปการะคุณแก่ตน นะ ยังหักก้านรานกิ่ง หรือทำลายหน่อของต้นไม้นั้นได้ บัณฑิตจึงจัดว่าคนเช่นนี้เป็นคนชั่วช้าสามาน นะทำร้ายได้แม้กระทั่งต้นไม้ที่ไม่มีจิตใจ ซึ่งมีบุญคุณแก่ตนซึ่งตนได้เคย อาศัยนั่งนอนใต้ร่มเงาของมัน ผู้ที่หักก้านรานกิ่งของต้นไม้ที่มีอุปการะคุณแก่ตนอย่างนี้ยังถูกตำหนิ นะยังถูกตำหนิถึงเพียงนี้ ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงผู้ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้มีพระคุณ ที่เคยมีอุปการะคุณช่วยเหลือตนมาเลย การไม่ประทุษร้ายมิตรแม้แต่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามเอง ท่านก็เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่า รักพวกพ้องนะรักลูกน้องของท่านมาก ดังมีวลีเด็ดในยุคสมัยของท่านว่า เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย หรือผู้นำไปไหนฉันไปด้วย อันนี้ก็จัดได้ว่าเป็น คุณลักษณะที่แสดงให้เห็นว่าท่านนั้นเป็นคนที่รักพวกพ้องรักลูกน้องอันนี้จึงจัดเป็นสาธุนรธรรมข้อที่3ส่วนสาธุนรธรรมข้อที่4ข้อสุดท้ายที่บอกว่าอย่าตกอยู่ในอำนาจของหญิงอสติอย่าตกอยู่ในอำนาจหญิงอสติ หรือว่าอสตยธรรม หญิงที่ สามียกย่อง เป็นอย่างดี ถึงกับยกความเป็นใหญ่ในทรัพย์สินเงินทองให้ดูแล แต่พอได้โอกาส หญิงคนนั้นกลับดูหมิ่น สามีนั้นได้ หรือว่านอกใจสามีนั้นบุคคลไม่ควร ตกอยู่ในอำนาจของหญิงเช่นนั้น ธรรมดาว่า หญิงทั่วๆไปย่อมมีความรักใคร่นับถือสามีของตน ยกย่องให้เกียรติสามีตน ไม่พูดจาก้าวร้าว ไม่ดูหมิ่นสามีของตน หญิงเช่นนี้ชื่อว่าเป็นหญิงดี หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นกุลสตรีเป็นหญิงดีของวงตระกูล นะเป็นผู้หญิงที่น่ายกย่อง ตรงกันข้ามกับสตรีหรือหญิงที่ไม่มีความจงรักภักดีในสามีตน ประพฤติประกอบด้วยอสัตยธรรม เป็นหญิงไม่ดี นะเป็นหญิงไม่ดีคือเป็นอิสตรี คือหญิงที่มีอสติธรรม หญิงประเภทนี้ ถึงแม้สามีจะยกย่องเชิดชูให้เกียรติ ถึงกับมอบทรัพย์สมบัติให้ดูแลมอบความเป็นใหญ่ในบ้านในเรือนให้ แต่เมื่อมีโอกาสก็กลับดูหมิ่นสามีตนเอง นอกใจสามีตนเอง หญิงประพฤติไม่ดีเช่นนี้ ไม่สมควรที่เราจะไปคบหาสมาคมด้วย เพราะว่าถ้าขืนยังไปคบหาสมาคม มาเป็นเพื่อนเป็นมิตร หรือเอามาเป็นภรรยา ย่อมจะทำให้เสื่อมเสียเกียรติ นำความตกต่ำมาให้เป็นแน่แท้ ดังมีคำกล่าวที่ว่า ไฟแรงแสงร้อนร้ำ ยังพ่ายน้ำเป็นนิดมา เหล็กแข็งและแกร่งกล้า ยังพาอ่อนเมื่อร้อนไฟ ลมพัดสะบัดแรง ต้นไม้แข็งยังโค่นได้ ชายเรืองฤทธิไกล ยังพ่ายฤทธิ์อิสตรี ข้อสุดท้ายนะ ท่อนสุดท้ายชายเรืองฤทธิไกลยังพ่ายฤทธิ์อิสตรี อันนี้ก็ยังมีข่าว นะ พระสงฆ์อดีตพระสงฆ์ผู้มีชื่อเสียง ในบ้านเรา นะที่ได้ มีข่าวสิกขาลาเพศไป ในเดือนที่ผ่านมา อันนี้ก็คงจะจัดเข้าอยู่ในข้อนี้ได้ การไม่ตกอยู่ในอำนาจ ของหญิงไม่ดี จึงจัดเป็นสาธุนธรรมข้อที่4ทั้ง4ประการที่ได้กล่าวมานั้นเป็นหลักธรรมเป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ จะประพฤติตนเป็นคนดี สรุปวันนี้ เรามายกย่องเชิดชูบูชา เกียรติยศเกียรติคุณของอดีตนายกรัฐมนตรี จอมพลป.พิบูลสงคราม ให้ปรากฏ ให้ได้รับรู้กัน นะจะได้ไม่หลงไม่ลืม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่าน แล้วเรายังได้มาซึมซับหลักพุทธธรรมที่ชื่อว่า สาธุนธรรม คือข้อปฏิบัติของคนดีทั้ง4ประการ ซึ่งพอสรุปใจความเป็นกลอนที่ยกกล่าวขึ้นในเบื้องต้นได้ว่า จงเดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า มือที่เลี้ยงเรามาจงอย่าเผา อย่าทำลายเพื่อนพ้องพี่น้องเรา คนโง่เขลาไร้สติอย่าริตาม ส่วนประโยชน์หรืออานิสงส์ของการปฏิบัติตามอย่างคนดีนั้น มีเป็นประการใดบ้าง ในมงคลสูตรได้ประมวลไว้เป็น4ประการด้วยกันว่าการที่เราได้ เดินตามรอยคนดีทำตามอย่างคนดีนั้น เราจะได้ประโยชน์ได้อานิสงส์เป็นประการใดบ้าง ก็สรุปได้4ประการว่าคนดีช่วยแนะนำให้เรามีชีวิตที่ก้าวหน้า คนดีนำพาเราไปสู่สวรรค์ คนดีคอยป้องกันเราจากภัยพิบัติ คนดีช่วยกำจัดสัพพกิเลสของเราได้ นี่คือประโยชน์และอานิสงส์จากการที่เราเดินตามอย่างรอยเท้าของคนดี ในท้ายสุดนี้ขออาราธนาพุทธานุภาพนำผลเกิดสัพพมงคลน้อยใหญ่ เทวาอารักษ์ทั่วไป ขอให้เป็นสุขสวัสดี ธรรมานุภาพนำผลเกิดสัพพมงคลเสริมสี เทพช่วยรักษาปราณี ให้สุขสวัสดีทั่วกัน สังฆานุภาพนำผลเกิดสัพพมงคลแม่นมั่น เทเวศคุ้มครองป้องกัน ให้สุขสวัสดิ์สันทั่วไป ขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องเดินตามคนดีชีวีมีสุข โดยพระมหาอภิชาติกรัญยวสี วัดทัศนารุณสุนทริการาม กรุงเทพมหานคร